ทำไมถ้าเรารู้สึกว่าตัวเองแก่ จะทำให้เรากลายเป็นคนแก่จริงๆ สวัสดีค่ะ พยาบาลจุ๋ม ชาแนล ช่องทางสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ ประสบการณ์การใช้ชีวิต วันนี้เรามีเรื่องของอารมณ์ความคิดมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ถ้าเราคิดว่าตัวเองแก่ ทำไมเราถึงจะกลายเป็นคนแก่จริง เรามาดูสาเหตุกันค่ะ ว่ามันเกิดจากอะไร หลายๆคนอาจเคยบ่นว่าที่เราปวดหลังปวดตัวบ่อยๆ อาจเป็นเพราะว่าตัวเราแก่แล้ว แต่รู้ไหมคะว่าการที่เรารู้สึกว่าตัวเองแก่ ทั้งที่อายุจริงอาจไม่มาก จะทำให้ตัวเรากลายเป็นคนแก่ได้จริง เพราะความรู้สึกมีผลต่ออายุมากกว่าที่คุณคิดค่ะ โดยความรู้สึกเกี่ยวกับอายุของเรานี้ เป็นสิ่งที่นักจิตวิทยาเรียกว่า subjective age หรืออายุโดยอัตวิสัย ซึ่งหมายถึงการที่เรารู้สึกว่าตัวเองมีอายุมากกว่า หรือน้อยกว่าอายุจริงตามบัตรประชาชนของเรา อย่างไรก็ตาม ความรู้สึกที่มีต่ออายุดังกล่าว มีการวิจัยตลอดหลายทศวรรษว่า subjective age ส่งผลต่อสุขภาพกาย สุขภาพจิต และสมรรถภาพทางสมองค่ะ ได้มีงานวิจัยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากประเทศฝรั่งเศส ได้ศึกษากลุ่มตัวอย่างจำนวน หนึ่งหมื่น คน พบว่าคนที่รู้สึกแก่กว่าความเป็นจริง มีแนวโน้มที่จะเป็นโรคหัวใจ หรือโรคหลอดเลือดสมองมากขึ้นในช่วง เก้า ปีถัดไป โดยความรู้สึกแก่นั้นสัมพันธ์กับปัญหาสุขภาพอื่นๆด้วย เช่น การสูบบุหรี่ ความดันโลหิต รวมถึงภาวะซึมเศร้า โดยถ้าหากคุณมีความรู้สึกว่าตัวเองแก่ และมีพฤติกรรมเหล่านี้ ก็จะยิ่งส่งผลด้านลบต่อร่างกายมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะคะ งานวิจัยดังกล่าวยังพบว่าความรู้สึกแก่ส่งผลต่อสุขภาพสมอง โดยเขาให้ผู้ที่มีความรู้สึกว่าตัวเองแก่ทำคะแนนทดสอบความจำและทักษะด้านความคิด พบว่าผู้ที่รู้สึกว่าตัวเองแก่มีทักษะการใช้ความคิดและความจำต่ำลง และเมื่อไม่นานมานี้ในปี สองพันสิบห้า มีงานวิจัยจากประเทศอังกฤษ พบว่าผู้ที่มีความรู้สึกว่าตัวเองแก่กว่าอายุจริง มีแนวโน้มที่จะเสียชีวิตมากกว่าผู้ไม่คิดในอีก แปด ปีถัดมา อีกทั้งงานวิจัยในปี สองพันสิบแปด ยังพบว่าผู้ที่มีความรู้สึกว่าตัวเองแก่กว่าวัย มีแนวโน้มเป็นโรคซึมเศร้า และสมรรถภาพการใช้ชีวิตก็ลดลงถึง สี่ ปีด้วย ทั้งนี้การนำงานวิจัยมาเทียบกับบุคคลที่มีความรู้สึกว่าตัวเองอายุน้อยกว่าความเป็นจริง การคิดเช่นนี้ส่งผลดีกว่าการคิดว่าตัวเองแก่ โดยมีการศึกษาด้วยเทคโนโลยีภาพสมองหรือ Brain Imaging พบว่าผู้ที่มีความรู้สึกว่าตัวเองอายุน้อยกว่า มีสุขภาพสมองที่ดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นการมีปริมาตรสมองส่วนกลีบหน้าผากมากกว่า ทำให้มีการคิด วิเคราะห์ ตัดสินใจ และควบคุมตัวเองได้ดีกว่า อีกทั้งยังมีปริมาตรของสมองส่วนกลีบขมับมากกว่า ทำให้การพูด การใช้ภาษา ความทรงจำ และการเข้าสังคมดีกว่ากลุ่มที่รู้สึกว่าตัวเองแก่กว่าวัย อย่างไรก็ดี ภาวะการรู้สึกว่าตัวเองแก่กว่าวัย เป็นสิ่งที่สามารถแก้ไขได้ด้วยการเปลี่ยนพฤติกรรมในชีวิตประจำวันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ กินอาหารที่มีประโยชน์ ไม่สูบบุหรี่ ดูแลโรคป่วยเรื้อรัง ออกไปทำกิจกรรมกับคนรอบตัว เพราะเมื่อเราเปลี่ยนพฤติกรรมเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง ร่างกายและจิตใจก็จะตอบสนองในทางที่ดีขึ้น ทำให้เรารู้สึกกระฉับกระเฉง สดชื่น และมีความมั่นใจในการใช้ชีวิตมากขึ้น เช่น ผู้สูงอายุชาวสกอตแลนด์จำนวนมาก ที่ได้หันมาเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับชีวิตในวัยหลังเกษียณ ด้วยการออกมาเคลื่อนไหวร่างกาย สร้างแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต ด้วยการตั้งเป้าหมายในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ อย่างเช่น เซอร์รานอฟไฟ ผู้ไม่รู้จักคำว่าแก่เกินไป ด้วยการเปลี่ยนการใช้ชีวิตและตั้งเป้าหมายใหม่ โดยหันมาวิ่งมาราธอน เจ็ด รายการใน เจ็ด ทวีป เมื่ออายุ ห้าสิบเก้า ปี ไปจนถึงพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ในวัย หกสิบห้า ปี และแม้ว่าจะเคยบาดเจ็บจนต้องผ่าตัดหัวใจในวัย เจ็ดสิบ ปี เขาก็ยังไม่หยุดผจญภัย จนสามารถบรรลุเป้าหมายได้ในวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี ด้วยการวิ่งจบมาราธอน ซึ่งเป็นอัลตร้ามาราธอนระยะทาง สองร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตร กลางทะเลทรายซาฮารา หรือผู้สูงอายุอีกท่านอย่างเจมส์ ปาร์กินสัน ผู้เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์การแพทย์ไปตลอดกาล วัย หกสิบสอง ปี โดยเจมส์ พาร์กินสันได้ตีพิมพ์งาน ซึ่งเป็นงานแรกที่อธิบายลักษณะของโรคที่เขารู้จักกันในปัจจุบันว่าโรคปาร์กินสัน ทั้งนี้แม้งานของเขาจะยังไม่เป็นที่ยอมรับในเวลานั้น แต่ก็กลายเป็นรากฐานสำคัญของวงการประสาทวิทยาสมัยใหม่ ซึ่งถือเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าการค้นพบอันยิ่งใหญ่ทางปัญญาไม่ได้สงวนไว้แค่คนหนุ่มสาว แต่เหมาะสำหรับคนที่ใฝ่รู้และไม่หยุดลงมือทำ แม้ในบั้นปลายชีวิตก็ตาม ดังนั้นนะคะจึงกล่าวได้ว่าแม้กาลเวลาจะไม่อาจย้อนตัวเลขของอายุเราลงไปได้ แต่ถ้าสุขภาพและความรู้สึกภายในของเราดี ดูอ่อนเยาว์ก็จะทำให้ตัวเราชะลอการแก่กว่าวัย และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขต่อไปได้ค่ะ แล้วเพื่อนๆคิดว่าตัวเองมีอายุเท่าไหร่ แล้วอายุจริงเท่าไหร่ แตกต่างกันมากแค่ไหน ลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะคะ เพราะถ้าเราคิดว่าเรายังไม่แก่ เราก็ไม่แก่ค่ะ พยายามหากิจกรรมดีๆมาทำ เพื่อทำให้ร่างกายและสมองของเราแข็งแรงนะคะ ด้วยความปรารถนาดีค่ะ เพราะสุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ